ก่อนอื่นก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะอีกแล้วครับ วันนี้ก็เอาดึกอีกวันแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านหนองบกนะครับตำบลพุทไธสงอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ ก็ น้ำขึ้นในรีบตักครับ ก็ต้องรีบเอาดึกครับ เพราะว่าผมนัด ชาวนาที่บ้าน ไว้แล้วนะครับ นัดเขาวันนี้ครับ แต่ว่างานที่นี่มันน่าเอาจังเลยครับ ก็เลยขอเขาเลื่อนนัดเขาไปอีกวันหนึ่งครับ ว่าข้าวที่บ้านก็ ยังมีเขียวอยู่นะครับ ยังไม่สุกดีนะครับ มีสุกอยู่ประมาณ 40-50 ไร่ครับ โอ้งานทางนี้เหลือเยอะเลยครับรถพึ่งก็เข้ามากันคืนนี้ครับเนี่ยรถเข้ามา จากภาคกลางเข้ามาที่ผมนับดูนี่ 4-5 คันแล้วครับ ดึกเข้ามาทุ่งนี้นี่ครับเพราะว่าผมเข้ามาเจาะไว้ก่อนแล้ว ชวนไอออสมาช่วยก็ไม่ยอมมาครับ ชวนเจ๊แอนมาช่วยก็ไม่ยอมมาครับ ว่าข้าวทางนี้ก็ เหลือง เหลืองกำลังน่าเอาเลยครับทางนี้ แล้วก็ทุ่งใหญ่ด้วยครับทุ่งใหญ่ด้วย รถทางนี้รถในถิ่นนี่ ส่วนใหญ่จะเป็นคูโบต้าครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะเป็นรถ ต่างถิ่นมา ซะมากกว่าครับ ก็เลยต้อง รีบเอากลางคืนครับเพราะว่าพรุ่งนี้นี่ ต้องกลับไปเกี่ยว ให้ตาเอ็นที่บ้านนะครับเพราะว่านัดเขาไว้วันเสาร์นะครับเพราะว่า มันเกี่ยววันธรรมดาไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ติดโรงเรียนครับเพราะว่านักเรียนเขาก็เรียนหนังสือครับเดี๋ยวมันรบกวนเขาครับ นี่ครับน้ำค้างไม่แรงแล้วก็เอาดึกได้ครับถ้าน้ำค้างแรงแล้วก็ จะหยุดไว้ที่ประมาณ3 ทุ่มนะครับ 3-4 ทุ่มนะครับ พรุ่งนี้จะได้ไปไวๆหน่อยครับ อันนี้เป็นนาของ คนขับรถนะครับ นาของไอ้วายครับ ไอวายก็ วันนี้มันก็มีธุระครับก็เลยรีบๆหน่อยครับ ดูรีบๆหน่อย ไฟก็ ต่อกันเอาแบบฉุกเฉินเลยครับเพราะว่ารถคันนี้ผมยังไม่เดินไฟครับก็เลยเดินกันแบบฉุกเฉินเมื่อกี้เลยครับ ก็คีบแบตไปก่อนนะครับยังไม่ผ่านฟิวส์นะครับ คีบแบตไปก่อน ก็มีต้นไม้ครับ ปีนี้ ข้าวที่บ้านนี่น้อยครับ เพราะว่าน้ำท่วมไปเยอะครับ น้ำท่วมไปเยอะจริงๆครับ ก็เลยต้องออกมาหากินต่างที่ หน่อยนะครับ ข้าวก็หนาครับหนาจัดรวงใหญ่ด้วยครับทั้งหนาทั้งรวงใหญ่ผมยังงงเลยข้าวหนาหนารวงใหญ่ได้ยังไงผมยังงงเลยครับ เพราะว่าน้ำดี น้ำถึงปุ๋ยถึงก็รวงใหญ่ครับข้าวหนาหนานี่ ถ้าข้าวหนาหนาแล้วปุ๋ยไม่ถึงเหมือนของผมเนี่ยแต่รวงเล็กครับรวงเล็กหน่อยจริงครับข้าวจะไม่ยอมออกรวงครับ นี่ก็ต้องเอาเด็กหน่อยครับ รถคันนี้ก็สเปคก็เป็น JO8C นะครับ J1 ครับ เทอร์โบครับ ปั๊มไดกิน23ครับ23ชาวเออร์ครับ ตัวเดิน 10 HT ครับ โซ่ 47 ข้อครับ แตกยาวเลยครับ แคเรียนี่ 2 ลูกครับ ลูกเบลเลอร์ 11 ลูกครับ จะตัวเดิน 10 ตัวเดิน 12 ก็เกี่ยวข้าวราคาเดียวกันครับ ไม่ต้องซีเรียส แต่ว่า 12 เขาก็จะทนกว่าตัวเดิน 10 นะครับ เพราะว่าเฟืองใหญ่กว่า เพลาใหญ่กว่า ลูกปืนใหญ่กว่าครับ 12 HT โอ้ ไม่ซีเรียสครับ เพราะว่าเราเกี่ยวข้าวแค่ปีละครั้งครับ เขาไม่ซีเรียส เฟืองแตกเพลาขาดอะไรมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับของรถเกี่ยวครับ คนที่มีรถเกี่ยวน่าจะเข้าใจกันนะครับ น่าจะรู้ๆ กันอยู่นะครับ ต่อให้ 200 ผมก็เห็นเพลาขาดมาแล้วนะครับ ต่อให้ 200 เนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยผมเจอกันอยู่โรงกลึงเลยครับ เพลาขาดพร้อมกันนะครับ ของเขาก็ตัวเดิน 200 เลยนะครับ เขายังขาดได้ครับ นับภาษาอะไรกับตัวเดิน 10 เราครับ ได้เหมือนกันหมดครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะโทรทำธุระก่อนนะครับ สวัสดีครับ